ทำไมต้องเลือก Fortuner การันตียอดขายอันดับหนึ่งมามากกว่ายาวนาน 10 ปีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดมองรถครอบครัวนะครับ PPV เราการันตีด้วยยอดขายครองอันดับหนึ่งในตลาด PPV 10 ปีซ้อนนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ได้รับความไว้วางใจนะครับ เป็นรถ แต่งแล้วสวยนะครับ แล้วก็ เหมาะกับการใช้งานทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบในเมืองนอกเมืองนะครับ นอกจากนี้แล้วศูนย์บริการใกล้บ้านนะครับ มีแพร่หลาย ราคาขายต่อไม่ตก และก็เป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับแต่งหล่อสวยยังไง เดี๋ยววันนี้เซลล์พจน์จะพามาชมกันนะครับสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับ เจ้า Leader S สีขาวมุกนะครับ ราคา 1,251,000 บาทนะครับ เราบวกอุปกรณ์เข้าไป 40,000 แต่งหล่อๆ แบบนี้นะครับ เหมือน GR Sport รุ่นท็อป ซึ่งราคา diff นะครับอยู่หลักประมาณ 600,000 บาท ประหยัดเม็ดเงินในกระเป๋าหล่อแบบเดิมๆจากโรงงานหล่อแบบธรรมดา รออัปเกรดแต่งหล่อแบบ GR Sport หล่อเหมือนรุ่นท็อปโดดเด่นไม่ซ้ำใครนั่นเองนะฮะ ซึ่งมาพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับ เพียงคุณลูกค้าดาวน์ 25%ขึ้นไปนะครับ ใช้งบประมาณ 330,000 บาทนะครับ รับไปเลยดอกเบี้ย 4 ปี 0.64%เท่านั้น 5 ปีดอกเบี้ย 1.40% 6 ปี 1.80 และผ่อนยาวนานสูงสุดได้ถึง 96 เดือนด้วยกันนะครับ เรียกว่าผ่อนกันยาวๆสะดวกสบายนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 11,800 บาทเท่านั้นนะครับ ในกรณีลูกค้ามีงบจำกัดนะครับ ก็ดาวน์ประมาณ 260,000 บาทนะครับ ก็ผ่อนยาวๆประมาณ 12,800 บาทนั่นเอง เดี๋ยวมาชมกันวันนี้นะครับว่า อัพหล่อแบบ GR Sport เนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แล้วก็มีของแถมอะไรบ้างมาชมกันเลยครับผม ให้เริ่มเลยนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของของแถมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ โลโก้ตัวอักษร Fortuner ด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับเจ้าโลโก้แก้วครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของช่องลมด้านหน้านะครับ เป็นแบบ GR Sport แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของครอบไฟตัดหมอกแบบเขี้ยวดำนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้อยากหล่อแบบเขี้ยวดำหรือเขี้ยวขาวนะครับ พร้อมกันนี้ก็จะมีในส่วนของไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบก้างปลา ซึ่งรุ่นนี้มีความเอกลักษณ์พิเศษก็คือสามารถปรับได้ถึง 5 ระดับด้วยกันนะครับ พร้อมกับโลโก้ในส่วนของ GR ด้านซ้ายมือนั่นเองนะฮะ แล้วก็รุ่นนี้ลูกค้ามีการสั่งเพิ่มจ่ายตังค์เพิ่มในส่วนของกล้อง 360 องศานั่นเองนะครับ มิติจากด้านนอกนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยติดตั้งกล้อง 360 องศาเนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะขับขี่ขณะ ทางตรงนะครับ หรือว่าถอยจอดหรือว่ามิติด้านข้างนั่นเองนะครับ กล้องตรงนี้ก็จะ ช่วยให้เราเห็นภาพทัศนวิสัยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านข้างครับผมมาชมกันครับผม ล้อเดิมๆจากโรงงานรุ่นนี้นะครับ เป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ ซึ่งลูกค้าได้มีการอัปเกรดเลือกนะครับ เป็นแบบสไตล์ Legender ขอบ 20 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็น หล่อเหมือนรุ่น Legender ในส่วนของดีไซน์ล้อนะครับ ก็ สีเงินตัดดำนะครับ แล้วก็เลือกฝาครอบคาลิปเปอร์เป็นแบบสีแดงนะครับ ซึ่งซีรีส์ยางรุ่นนี้ก็จะเป็นล้อ Legender เนี่ยเป็นแบบแบรนด์ของ Dunlop นะครับ รุ่น Grand Trek นั่นเอง ซีรีส์ยางมาพร้อมกับ 26550 R20 นะครับ เน้นขับนุ่มทางเรียบขับสบายนั่นเองนะครับ แล้วก็ ลุยได้ทุกสถานการณ์เช่นเดียวกัน อยากชื่นชอบนะครับ ล้อแฟชั่นสไตล์แบบไหน หรือจะเป็นอัปเกรดล้อ all terrain ตัวหนังสือสีขาว เซลล์พจน์ก็จัดให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะฮะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของดิสเบรก4ล้อนะครับเรียกว่าระบายความร้อนได้ดีนะครับเกาะถนนได้ดีเยี่ยม มีการอัปเกรดในส่วนของพ่นสีนะครับที่กระจกมองข้างแล้วก็หลังคาดำนะฮะก็เรียกว่าหล่อสไตล์ GR Sport แน่นอนหลังคาต้องดำนั่นเองนะฮะ แล้วก็ ลูกค้ามีการอัปเกรดในส่วนของกุญแจนะครับกุญแจเดิมๆเป็นแบบ jackknife key แบบเสียบมีให้2ดอกแล้วก็ spare 1ดอกเป็นแบบธรรมดานะครับรุ่นนี้ก็อัปเกรดเทคโนโลยี ระดับหรูนั่นเองนะครับเป็นกุญแจแบบ smart key นะฮะนอกจากนี้แล้วนะครับสามารถ สตาร์ทเครื่องยนต์รถเนี่ยจากภายนอกได้ด้วยนะครับเรียกว่า ทันสมัยกันเลยนะครับผมตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับถ้าเราก่อนดับรถเนี่ยเรามีการเปิดแอร์เราก็ไม่ได้ดับแอร์เนี่ย ลูกค้าก็สามารถขึ้นรถไปได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำแล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับซื้อ Fortuner ไปเนี่ยขับลุยฝนขับลุยน้ำสะดวกสบายไม่ต้องกังวลนะฮะเรียกว่าคนอื่นไปไม่ได้รถเก๋งเล็กเราขับชิวๆสบายเลยนะครับเน้นขับลุยเน้นขับออฟโรดเน้นทางเรียบขับในเมืองนอกเมืองตอบโจทย์ทุกการใช้งานนั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนด้านข้างนะครับมือจับเดิมๆเป็นแบบสีขาวลูกค้า ต้องการอารมณ์แบบดุดันนะครับก็ เน้นโทนดำไม่ว่าจะเป็นมาจากครอบไฟตัดหมอกสีดำนะครับแล้วก็คิ้วล้อสีดำหลังคาสีดำกระจกมองข้างสีดำมือจับก็มีการพ่นดำให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็แถมให้ไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มพร้อมกับในส่วนของ เบ้ารองมือจับสไตล์ Kevlar นะครับแล้วก็ฟรีในส่วนของ ฟิล์มกรองแสง Hi-Kool เซรามิกเรารับประกันสูงสุดให้ถึง7ปีนะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดด้านข้างนะครับถ้าอยากหล่อแบบเรียบหรูนะครับต้องการเปลี่ยนเป็นคิ้วโครเมียมก็ได้เช่นเดียวกันแต่ลูกค้าต้องจ่ายตังค์เพิ่มนั่นเองนะฮะโอเคแต่เคสนี้ลูกค้าต้องการแต่งอารมณ์แบบสไตล์แบบดุๆนะฮะโอเค เดี๋ยวชมดีไซน์ภายในกันนะครับ ดีไซน์ภายในนะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด8นิ้วนะฮะแล้วก็ รองรับ Android Auto Apple CarPlay แต่ซูมดีๆครับลูกค้าได้มีการอัปเกรดเพิ่มจ่ายตังค์เพิ่มนั่นเองนะครับสั่งในส่วนของกล้อง360องศาก็มีการเปลี่ยนหน้าจอ Android ขนาด10นิ้วนะครับรองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay สามารถดู Google Map ได้ดู YouTube ได้นะครับสะดวกสบายส่วนเบาะนะครับลูกค้าก็เลือกเป็นแบบ สไตล์ Legender นะครับก็คือ two-tone นะครับดำตัดแดงนะฮะซึ่งจริงๆแล้วลูกค้าจะเลือกดำตัดส้ม หรือว่าสีดำทั้งคันก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่ความชื่นชอบ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้านั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นของแถมในส่วนของพรม 6D นะครับลูกค้าเลือกเป็นดำด้ายแดง แล้วก็ไฟส่องสว่างเท้าเป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็เวลาตอนกลางคืนเนี่ยเราขึ้นรถเนี่ยช่วยมิติภายในห้องโดยสารเนี่ยดูคลาสสิกนะครับแล้วก็ช่วยขึ้นลงง่ายสะดวกสบายเช่นเดียวกันนะครับ ปุ่มสวิตช์ด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มไล่ไอเสียเครื่องยนต์เป็นยูโร 5 เครื่องยนต์ 2,450 แรงม้า ไล่ไอเสียมีกรองฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ปุ่มสวิตช์ควบคุมการเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็ปุ่มควบคุมในส่วนของไฟหน้านะครับ ซึ่งปรับระดับได้ถึง 5 ระดับ แล้วก็ปุ่ม Push Start ที่มีการอัปเกรดกับทางกุญแจให้นะครับผม เรียกว่าตัวเริ่มต้นแต่หล่อเหมือนตัวพรีเมียมเหมือนรุ่นท็อปกันเลยนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านหลังครับผม ก็กว้างขวางสะดวกสบายนะครับสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะก็หรูหราครับผมเปลี่ยนเบาะแล้วดูสวยมากเบาะเดิมๆเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับรุ่นนี้ ก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่แผงประตูเราก็มีการเปลี่ยนให้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นโทนสีแดงไวน์นั่นเอง ลูกค้าเป็นสีแดงไวน์สไตล์คลาสสิกนะฮะ อันนี้ขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะหมด เวลาดับเราก็กดจากรีโมทได้เลย สะดวกสบายไร้กังวลไฮเทคโนโลยีนะฮะ แล้วก็ส่วนดีไซน์ด้านหลังครับผม มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ Full LED นะครับ รุ่นนี้เป็นแบบ Full LED นะครับ ดูมิติสวยงาม นอกจากนี้แล้วนะครับ มีโลโก้ GR Sport นะครับ ฟรีให้ในแพ็กเกจนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าคิ้วท้ายเนี่ยอยากได้เป็นแบบ ดำเงาเมทัลลิก หรือว่าตัดด้วยตัวหนังสือ Fortuner สีขาวแล้วแต่ความชื่นชอบ มีการอัปเกรดเพิ่มในส่วนของสปอยเลอร์แบบ GR Sport เป็นแบบ 2 ชั้น อันนี้ลูกค้าจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ ถ้าแบบเดิมๆก็ เป็นแบบเหมือน Legender แล้วก็รุ่น Leader เราสามารถพ่นสีหลังคาฟรีให้ได้นะครับ ถ้าอยากได้แบบนี้จ่ายตังค์เพิ่มมาพร้อมกับของแถมในส่วนของ สครับเพจกันรอย GR Sport ครับผม แล้วก็ของแถมที่ลืมแจ้งไปเรามีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุด ด้านหลัง 4 จุด ตรงนี้เราก็อัปเกรดแถมให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Diffuser แบบ GR Sport แบบมีเขี้ยวแบบนี้ก็ฟรีให้ในแพ็กเกจนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็มีกล้องมองหลังนะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โลโก้แก้วก็แถมให้เช่นเดียวกันครับผม แบบ GR Sport รอบคันเลยนะฮะ ส่วนด้านหลัง อันนี้ยังเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้าแบบธรรมดาจากโรงงานนั่นเอง ลูกค้าสนใจอัปเกรดเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้าแจ้งเซลล์พจน์ได้เลยนะครับ สามารถอัปเกรดเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเตะ kick sensor ได้เช่นเดียวกันนะฮะส่วนของแถมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของถาดรองท้ายรถนะครับ ตรงนี้ถาดรองพลาสติกไว้วางของได้นะครับ ของเปียกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วยให้เราดูแลรักษาตัวรถง่ายยิ่งขึ้น ถ้ามีถาดรองพลาสติก แล้วก็พรม 6D ก็เราติดให้ทุกแถวนั่นเองรวมถึงด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับสำหรับ Leader S กันอีกครั้ง สนใจโปรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Leader S หรือ Leader G อัปเกรดแต่งหล่อเป็น GR Sport นะครับทักถามเซลล์พจน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ติดต่อ 0635499829 นะครับ แอดเบอร์โทรขึ้น Line ID นะครับ เรามีบริการรับจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถทั่วประเทศนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ของช่องเซลล์พจน์ด้วย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ